รถกระดาษฟีเวอร์ สวัสดีครับผม JSRMS นะครับมาพบกับช่องรถกระดาษฟีเวอร์กับรายการครับรถกระดาษเสเพ season 2นะครับ ก็ คิดไปคิดมานะครับเอารถกระดาษเสเพกลับเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีหลายๆอย่างนะครับที่พี่อยากจะทำนะครับก็ไม่มีมันมีหลายอย่างนะครับโอเค เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีหรือยังไงก็เดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยนทีหลังเนาะ วันนี้นะครับพี่บอกแล้วครับ เคยบอกเอาไว้นะครับว่า จะมานะครับรีวิวนะครับ เกมการ์ดนะครับที่ใช้คู่กับรถกระดาษแต่ว่าอันเนี้ยพี่ระบายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะต้องขอประทานอภัยนะครับคนที่แบบว่าเอ้ยมันพี่เคยบอกไว้ว่าพี่ระบายสีไม่ค่อยเก่งนะครับยิ่งคิดเองเนี่ยโอ้โหปึ๊กเลยแบบคิดไม่ออกเลยนะครับได้แค่นี้ก็พี่ว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าพี่ทำได้แค่10ใบนะครับ อีก เขาเรียกอีก35ใบเนี่ยพี่ทำไม่ทันนะครับพี่ก็เลยอยากมาทำคลิปนะครับพี่ก็เลยมาทำคลิปเลยแล้วกันนะครับเดือนที่พี่อ่านนะครับเดือนธันวานะครับ ก็ เดี๋ยวมานะครับอธิบายนะครับเกมการ์ดกันก่อนเลยนะครับเกมการ์ดว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดู10อันนี้ก่อนครับพี่ทำมาเป็นตัวอย่างนะครับย้ำนะครับทำเป็นตัวอย่างนะครับแต่ถ้าพี่มีอะไรนิดๆหน่อยๆหรือพี่แบบว่ามีทำ อยากจะ support พี่นะครับก็หรือน้องๆนะครับที่อยากจะมานะครับกดติดตามนะครับช่องรถกระดาษนะครับ Fever Thailand นี้นะครับอยากจะกดติดตามพี่เนี่ยเอาไว้นะครับก็ขอเชิญนะครับ มากดติดตามแล้ว support นะครับช่องเล็กๆนะครับของ พี่ได้นะครับ มาเราดูกันก่อนนะครับเรามาดูกันก่อนครับนี่ รูปร่างหน้าตาครับเป็นแบบนี้ไออันนั้นครับเดี๋ยวพี่ขึ้นมานะอันนั้นอ่ะพี่ทำไว้ตอนเขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่พี่เคยเอาพี่เอาลงมาไว้นะครับมานะครับทำไว้10อัน นะครับ10การ์ดอย่างนี้ โอเคนะครับพี่จะไม่บอกความสามารถนะครับพี่จะบอกว่า พี่จะบอกตรงนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยว มานะครับอธิบายกันก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูนะโอเคนะอธิบายกันก่อน วางไว้ก่อนครับ อธิบายกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับอธิบายคือว่าอันนี้คือเป็นตำแหน่งครับตรงนี้เป็นตำแหน่งการ์ดนะครับ นี่คือตำแหน่งก็คือการ์ดนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบว่าอนาคตพี่ไม่แน่ครับว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันจะเปลี่ยนไหมมันจะมีอีกครับที่มันเปลี่ยนแบบนี้นะครับและไอ้ตรงนี้นะครับไอ้สีเหลืองๆนี้นะครับไอ้ตรงนี้นะครับก็ เป็นนะครับดาวนั่นเองดาวเนี่ยมีความสามารถก็คือว่าใช้นะครับงานการ์ดใบนี้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วตรงนี้ครับตรงมุมนะครับตรงมุมเนี่ยมันจะมีดอกจันนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นมานะไอ้อันนั้นอ่ะพี่จะขึ้นมาครับดอกจัน ดอกจันนี้ครับสามารถป้องกันการ์ดได้หนึ่งครั้งนะครับโอเคนะครับป้องกันการ์ดได้หนึ่งครั้ง แล้วนะครับตรงมุมนี้ครับ เป็นมุมนะครับก็คือเป็นมงกุฎ มีอยู่3มงกุฎสามารถเพิ่มความสามารถได้3ความสามารถนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นประเภทของการ์ดนะครับ เป็นประเภทของการ์ดคือการ์ดนี้ครับเป็นการ์ดโจมตีนั่นเองการ์ดอันนี้คือของ rank ของการ์ดนะครับ อันนี้เป็น rank A นะครับ อันนี้ครับคูณ เนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีครับว่ามันจะมีอะไรคูณเนี่ยอาทิเช่นนะครับ เพิ่มความไกลนะครับ30เซนนะครับถ้าคูณ 1 หรือคูณ 2 เนี่ยเพิ่มไปอีก 30 เซนก็เป็น 60 เซนนะครับ อันนี้คือการคูณนะครับ โอเค นี่ครับการ์ดนะครับก็จะมีความสามารถอยู่ประมาณนี้การ์ด1การ์ดนะครับจะมีแบบนี้นะครับและเป็นประเภทของการ์ดนั่นเองโอเค เดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเค เดี๋ยว rank ของการ์ดนะครับ จะมีอยู่ครับทั้งหมดนะครับ มีอยู่หลาย rank เช่นกันนะครับ rank F ถึง rank U R นั่นเอง rank F ถึง rank D เนี่ย จะไม่มีการ์ดนะครับ จะไม่มีการ์ด แต่มันจะมีการ์ดที่ใช้ได้เฉพาะ D แล้วก็ใช้ได้เฉพาะ F กับ D เท่านั้นนะครับ โอเคครับจะใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้ว นะครับ มีการ์ดนะครับ มีความสามารถนะครับ ก็คือการ์ดความสามารถนะครับ รถนะครับ1ใบนะครับ ในตัวรถเนี่ยจะมีความสามารถ1อย่างนะครับ1ใบพี่ผมจะแยกไว้ให้นะครับการ์ดความสามารถรถนะครับ ก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้ความสามารถรถนี่ อันนี้ครับสัญลักษณ์นี้ครับ การ์ดความสามารถรถนะครับ อาจจะดูไม่ดีหน่อยหนึ่งนะครับเป็นการ์ดตัวอย่างนะ เป็นการ์ดที่พี่เขียนมือเองมันก็เลยแปลกๆนะครับใช่ไหมนี่คือการ์ดความสามารถรถนะครับการ์ด B นะครับ rank B นะครับ มีความสามารถการ์ด1ใบ และก็การ์ดเสริมครับ1ใบ rank A นะครับ มีการ์ด1มีการ์ดรถนะครับ1ใบ การ์ดเสริมนะครับ2ใบ การ์ดเสริมก็คือไอ้พวกเนี้ย การ์ดโจมตี การ์ดอะไรพวกเนี้ยครับ อันนี้เขาเรียกการ์ดเสริมนะครับ การ์ดเสริมมันมีเยอะนะครับ โอเค แล้ว rank S นะครับ ความสามารถรถมีอยู่2ใบ แล้วก็การ์ดเสริมนะครับมีอยู่3ใบ การ์ด A กับการ์ด A ลงไปเนี่ยครับ จะมีการ์ดนะครับ การ์ด A ก่อนนะครับ สูงสุดคือ6นะครับการ์ดความสามารถรถนะครับมีถึง6ใบเลยนะครับ อันนี้ก็คือ rank นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับตามการบวกนะครับ โอเคเฮ้ย rank บวกมันเป็นยังไงวะ ก็คือ rank A ใช่ไหมครับ แล้วก็ A บวกไง แล้วก็เพิ่มมา1ใบนะครับ ทีละ1ใบ สมมติว่า A A A ก็คือ 2A นะครับ A 2ตัว ก็เพิ่มมาอีก1ใบก็กลายเป็น2ใบนะครับ เพิ่มได้นะครับ ก็คืออย่างนั้นนะครับ เพิ่มได้สูงสุดนะครับ5ใบ5ใบก็คือว่าเป็น rank A A A บวกก็คือ triple A คือ 3A เนี่ยบวก มันจะเพิ่มทีละ rank 1ก็เพิ่มทีละใบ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 สูงสุดถึง5ใบนะครับ รวมกับการ์ดที่เพิ่มมาไอ้การ์ดที่ติดตัวไว้1ใบก็กลายเป็น6ใบถูกต้องไหมครับโอเคการ์ดเสริมนะครับ7ใบ รวมถึงการ์ดอันนั้นด้วยนะครับสูงสุดนะสูงสุดเข้าใจหรือเปล่าครับน้องเข้าใจไหมโอเคถ้าน้องไม่เข้าใจเดี๋ยวก็งงครับพี่ว่าอาจจะงงหลายคนครับแล้วก็การ์ด S นะครับระดับ S มีการ์ดนะครับ2ใบแล้วก็การ์ดเสริม3ใบนะครับสูงสุดคือ7สูงสุดคือการ์ด สูงสุดคือ7ใบการ์ดเสริมมีอยู่8ใบนะครับ รวมทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย8 15ใบนะครับรวมทั้งหมด15ใบแต่ การ์ดนะครับ ที่มีเกินนะครับ10ใบจะนับเป็น deck ทันทีครับ เดี๋ยวพี่จะบอกครับว่า deck มัน เป็นยังไงนะครับ แล้วการ์ด M นะครับก็คือเป็นการ์ด maximum นะครับที่ย่อมาจาก maximum เนาะการ์ดนะครับรถมีอยู่3ใบการ์ดเสริมมีอยู่5ใบนะครับสูงสุดก็คือ18ใบนะครับ มีทั้งหมดนะสูงสุดมีอยู่18ใบ การ์ด O ครับก็คือ over over เนี่ย ก็เหมือนกับการ์ด rank ที่พี่เคยบอกเอาไว้นะครับมันจะมีรถที่มันเป็น rank ชื่อว่า over แต่ว่าอันนี้การ์ดมันจะ rank น้อยน้อยกว่าครับการ์ดไอ้พวกนี้มันจะมี rank น้อยกว่านั่นเองครับ การ์ด over นะครับรถเนี่ยมีอยู่4ใบการ์ดเสริมมี7ใบรวมทั้งหมด21ใบนะครับ การ์ดสูงสุดนะครับการ์ดสูงสุดมีอยู่21ใบ ถ้าอย่างที่บอกครับก็คือถ้าเลื่อน rank ไปเรื่อยๆก็มีเพิ่มมานะครับทีละ5ใบทีละ5ใบนะครับการ์ด U นะครับหรือ Ultra นะครับ Ultra มีอยู่6ใบนะครับการ์ดรถการ์ดเสริมนะครับมีอยู่ที่11ใบนะครับรวมทั้งหมด27ใบนะครับ การ์ด SR นะครับมีอยู่รถเนี่ยมีอยู่8ใบการ์ดเสริมมีอยู่ถึงนะครับ16ใบเลยนะครับ การ์ด Ultra นี่มี Ultra มีค่อนข้างเยอะนะครับ การ์ดUS นะครับมี8ใบนะครับรถ8ใบแล้วก็การ์ดเสริมครับมี16ใบรวมทั้งหมดนะครับถ้าสูงสุดนะครับ up เป็นสูงสุดก็คือ เท่าไหร่ไปเนี่ย20 30 34ใบการ์ด SU นะครับ หรือ Super Ultra รถเนี่ยมีอยู่10ใบนะครับการ์ดเสริมมีอยู่ที่21ใบรวมทั้งหมดนะครับ41ใบ41ใบเลยครับแล้วการ์ด UM นะครับแล้วก็ UO แล้วก็ UR เนี่ยก็ไม่มีนะครับก็คือไม่สามารถเลื่อนสุดได้นะครับการ์ดมันจะโหดนะครับโอเคครับเปลี่ยนเป็นการ์ดโหดแทนนะครับการ์ด UM เนี่ยมีรถเนี่ยมีอยู่12ใบนะครับการ์ดเสริมมีอยู่26ใบ การ์ด UO เนี่ยหรือ Ultra Over เนี่ยอยู่ที่ รถเนี่ยมีอยู่ที่14ใบนะครับการ์ดเสริมมีอยู่ที่31ใบแล้วก็ UR นะครับรถมีอยู่ที่16ใบ16ใบนะครับแล้วก็การ์ดเสริมครับมีอยู่ที่36ใบ นี่คือการ์ดนะครับทั้งหมดโอเคแล้วทีนี้ครับ deck เนี่ยถ้าเป็น deck นะครับ <coughs> เดี๋ยวก็จะบอกนะครับว่าการ์ดนะครับพวกrank A ถึง rank S อะไรพวกเนี้ยครับหรือ rank อะไรพวกเนี้ย ก็ใช้ได้ถึงขั้นนะครับการ์ด rank ก็คือUR เลยแต่ว่าการ์ดระดับ F ถึง B เนี่ย ไม่สามารถนะครับ เขาเรียกว่า ไม่สามารถเลื่อนเป็นนะครับ rank ก็คือ rank พวกM เนี่ยลงไปได้แค่ rank S เท่านั้นนะครับการ์ดพวกการ์ด B กับการ์ด C เนี่ยก็คือรถเนี่ยเป็นการ์ดไอรถเนี่ยเป็นระดับ rank C แต่ว่าสามารถใช้การ์ด rank S ได้นะโอเคนะครับคือสามารถเพิ่มได้นั่นเองโอเคถ้านะครับมีการ์ดนะครับทั้งหมด10ใบจะกลายเป็น deck ทันทีนะครับเราก็จั่วการ์ดนะครับ8ใบทุกครั้งที่การ ทุกครั้งการเป่านะครับ จั่ว4ใบนะครับและถ้าเริ่มเกมใหม่นะครับ ให้เอาการ์ดนะครับที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยสับเข้าไปใน deck ใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ deck หนึ่งเนี่ยไม่เกิน56ใบหรือ60ใบครับอยู่ประมาณนั้น การ์ดนะครับรวมทั้งหมดนะครับไม่เกินนั้นโอเคนะ หนึ่งครับการ์ดแรกก่อนนะครับ เป็นการ์ดโจมตีนะครับต่อเนื่อง อันนี้เป็นประเภทของการ์ดแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกอธิบายครับว่ามันจะมีเล่นอะไรบ้างนะครับ เป็นประเภทของการ์ดนั่นเอง ประเภทของการ์ดนี้นะครับเป็นประเภทของการ์ดโจมตีต่อเนื่อง สามารถโจมตีได้ทุกการเป่านะครับ โหดไหมพี่ไม่อ่านความสามารถนะครับ เดี๋ยวมันยาว อ่านความสามารถเสร็จมันยาว อ่านแค่อันนี้พอครับ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเอ้ยความสามารถนะมันเล่นกับอะไรบ้างนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นการ์ดโจมตีธรรมดานะครับ ใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับ โอเค ใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับ การโจมตีนะครับ โจมตีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโจมตีความไกลนะโจมตี ไม่ให้ให้รถหยุดอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยหยุดการเป่า1เกมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเรียกว่าการ์ดโจมตีได้โอเคนะครับ ต่อมาครับเป็นการ์ดป้องกันนะครับ การ์ดป้องกันก็คือว่าป้องกันการ์ดที่จะโจมตีเราเนี่ยป้องกันได้1ครั้งนั่นเอง ใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมโอเคนะครับ การ์ดต่อมานะครับเป็นการ์ดยึดความสามารถนะครับ สามารถยึดความสามารถนะครับได้นะครับ แต่ ถ้าการ์ด สามารถนะครับยึดความสามารถเนี่ย มากกว่า rank ตัวเองได้1 rank นะครับ ก็คือสมมติว่าอันนี้เป็นการ์ด B ใช่ไหมเราสามารถใช้งานนะครับการ์ด B บวกได้ แต่ว่าใช้การ์ด double B ไม่ได้ B 2ตัวเนี่ยเราไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ rank B นะครับไม่ใช่ rank S หรือ rank อะไร ถ้า rank S เนี่ยสามารถที่จะความสามารถไอ้พวกนี้มันจะ up ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ แล้วก็สามารถใช้ต่ำกว่าตัวเองได้นะครับโอเค การ์ดต่อไปครับเป็นการ์ดความสามารถรถนะครับ ความสามารถรถเนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกโจมตีหนูนี่นั่นลดความไกลอะไรพวกเนี้ยมันคือความสามารถลดมันสามารถเอานะครับ ความสามารถหลาย ๆ อย่างเนี่ย หรือเอาความสามารถทุกอย่างเนี่ยมาใช้ได้นะครับ แล้วแต่ระบุเอาไว้นั่นเอง การ์ดต่อไปครับเป็นการ์ดแอบดูนะครับเป็นการ์ด B นะครับแอบดูง่ายๆคือแอบดูการ์ดนะครับ อีกฝ่ายหนึ่ง ตามความสามารถระบุออกบอกไว้ว่าดูกี่การ์ดก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับ การ์ดต่อไปนะครับ เป็นการ์ดแลกการ์ดหรือความสามารถนะครับแลกการ์ดกันใช้อะไรเงี้ยโอเคนะครับ แลกการ์ดใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ์ดเสี่ยงดวงนะครับ เสี่ยงดวงเนี่ยถ้าเราพลาดเนี่ยเราก็โดนนะครับ ความสามารถเนี่ยที่เราระบุไว้ แต่ถ้าเราทายถูกนะครับ เราก็สามารถปฏิบัติตามนะครับคำสั่งในการ์ดใบนี้ใบนั้นได้นะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ์ดนะครับ บวกความสามารถสามารถเนี่ยเอานะครับความสามารถด้านล่างนะครับ ไม่ใช่ด้านบนนะครับ ด้านล่างเนี่ยที่ระบุเอาไว้นะครับ มอบให้กับการ์ดใบอื่น สมมติว่ามันมีการ์ดใบหนึ่งที่มันไม่มีความสามารถ เราก็สามารถเอาไอ้เนี้ยไปไว้ได้ หรือการ์ดตรงนั้นมีความสามารถอยู่แล้ว หรือใช้งานไปแล้ว เราก็เอาความสามารถเนี่ย โยนให้กับ หรือไปบวกให้กับการ์ดใบอื่นได้โอเคนะครับ บวกความสามารถ ต่อมานะครับเป็นการ์ดก็คือสลับความสามารถนะครับ สลับการ์ดคู่แข่ง ถ้าไม่สลับนะครับ จะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็คือสลับความสามารถกับคู่แข่ง สลับกับความสามารถการ์ดใบนี้นะครับ พี่จะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะโอเค เป็นอันนี้เป็นขาวดำนะจ๊ะโอเคนะครับสลับความสามารถนั่นเองนะครับใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับใช้ได้นะครับแค่ rank นะครับใช้ได้การ์ดนี้ครับมันระบุเอาไว้ว่าถ้ามันระบุเอาไว้นะครับก็ทำตามนั้นด้วยนะครับใช้ได้เฉพาะการ์ด A กับ S ของคู่แข่งนะครับถ้ามันระบุไว้ถ้ามันไม่ระบุไว้ก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคการ์ดต่อไปครับการ์ดล็อกเป้านั่นเองการ์ดล็อกเป้านี้คือล็อกนะครับการ์ดหรือรถของคู่แข่งจะไม่สามารถเปลี่ยนหรือทำการใด ๆ ของการ์ดหรือรถนั้นได้ ก็คือถ้าเราล็อกเป้าแล้วนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ล็อกเป้าแล้ว จะไม่สามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ ที่ล็อกเป้าเนี่ยย้ายไปที่อื่นได้ คือโดนล็อกเป้าไว้นะครับโอเค การ์ดต่อไปครับก็คือการ์ด รวมความสามารถนะครับ แก้ทางครับเป็นการ์ดแก้ทางนะครับ รวมความสามารถนั่นเอง แน่นอนครับตรงตัวครับว่าเอาการ์ดนะครับสองการ์ดเนี่ยมารวมความสามารถกัน ไม่ต้องจำเป็นว่าการ์ดใบนี้ก็ได้นะที่พี่ขึ้นไว้ไม่จำเป็นต้องการ์ดใบนี้นะครับที่รวมความสามารถไม่จำเป็นเอาการ์ดสองการ์ดเนี่ยมารวมกันก็ได้ มันคือมันหลีกเลี่ยงการโดนโจมตีการ์ดนี้ก็เอาการ์ดความสามารถรวมกันเลย นะครับเอาความสามารถนั้นมารวมกับการ์ดใบนี้การ์ดใบนั้นก็โดนระงับไป แต่ว่าความสามารถยังอยู่ อันนี้คือการ์ดแก้ทางนั่นเอง การ์ดต่อมาครับเป็นการ์ดอะไรเอ่ยนะครับ เลือกการ์ดที่ใช้งานแล้วของเรา และคู่แข่งนะครับ เอาความสามารถของการ์ดทั้งสอง มาให้กับการ์ดใบนี้นะครับ ย้ำนะครับการ์ดที่ใช้งานแล้วนะครับ ความสามารถนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับโอเคการ์ดต่อไปครับเป็นการ์ดสายฟ้านะครับ เป็นการโจมตีฉับพลันนะครับเฉียบพลันนั่นเอง ใช้งานใช้ได้นะครับ ในการเป่าของคู่แข่ง เมื่อคู่แข่งนะครับ ใช้การ์ด หยุดใช้งาน นะครับ หยุดการใช้งานนะครับ ก็ อันนี้คือความสามารถเฉพาะ ใช้เฉพาะประเภทของการ์ดนะครับ มันจะใช้แบบอัตโนมัติ ถ้าเป็นตรงตามเงื่อนไขของมันนะครับ พี่จะอ่านระบุเอาไว้นะครับ ทุกเกมการ์ดมันจะไม่งงครับ อันนี้พี่อธิบายเฉยๆนะครับ มันจะไม่งง แล้วการ์ดต่อไปครับ Infinity ใช้ได้ทุกการเป่านะครับใช้ได้ทุกการเป่าเลย คือเป่าปุ๊บใช้เป่าปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ เป็นการ์ด Infinity เองค่อนข้างโหดนะครับ โอเค การ์ดต่อไปนะครับ เป็นการ์ด สองนะครับสองอย่าง สามารถใช้งานได้สองอย่างนะครับ อันนั้นก็คือมันจะมีแบบว่า บวกความสามารถเนาะแต่อันเนี้ยมันคือสามารถ ได้สองอย่างคือใช้การ์ดใบนี้ครับไอการ์ดใบเดียวครับไม่ต้องไปบวกให้กับการ์ดใบอื่นนะครับไอสองความสามารถคือไอนี้กันได้เลยนะครับโอเคการ์ดต่อไปนะครับ เป็นการ์ดล็อกความสามารถครับ ตรงตัวครับ ล็อก การ์ดที่โดนล็อกนะครับ หรือรถจะไม่สามารถทำการใช้ใบ จะไม่สามารถทำให้การ์ดใบนี้นะครับไร้ผลโอเค การ์ดต่อไปครับ 100%นะครับการ์ด100%นี้นะครับเป็นการ์ดที่ใช้งานได้ 100%ไม่สามารถที่จะโดน ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ และไม่สามารถที่จะ โจมตีใส่การ์ดใบนี้ได้นะครับ คือการ์ด 100%เหมือนกับการ์ดไอ้นี่ครับ ไอ้ประเภทการ์ดเนี่ยเหมือนกับการ์ดไอ้ละว่าลืมชื่อละ ของบัตตี้ไฟครับ การ์ดไอ้ Final Phase อะ การ์ดที่เป็นท่าไม้ตายเหมือนกับการ์ดท่าไม้ตายเลยไม่สามารถป้องกันได้อะไรประมาณนั้นเลยครับแต่ว่ามันก็จะมีการ์ดที่มันแก้ทางอยู่คือไม่สนเงื่อนไขก็จะมีอยู่นะครับการ์ดต่อไปนะครับบังคับใช้นะครับถ้าไม่ใช้นะครับแน่นอนครับว่าการ์ดใบนั้นจะไม่สามารถใช้งานได้หรือทุกๆการเป่าก็แล้วแต่การ์ดระบุเอาไว้นะครับการ์ดระบุความสามารถเอาไว้นะครับการ์ดต่อไปครับปริศนานะครับปริศนานี้นะครับก็จะระบุเอาไว้ในความสามารถนะครับเช่นนะครับถ้าคู่แข่งนะครับ เขียนเลขนะครับ1ถึง3นะครับ1ถึง3เนี่ย ไม่ใช่คู่แข่งดิเราเนี่ยสามารถเราเขียน1 1ถึง3เนี่ยสมมุติว่าเราเขียน1แต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตอบผิดที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ความสามารถนี้จะทำงานนะครับแต่ถ้าตอบถูกนะครับว่าเราเขียนการ์ดอะไรไว้การ์ดมินี้ก็ไม่สามารถที่จะทำงานแค่นั้นเองครับ โอเคนะครับต่อมา การ์ดนะครับหลงกลนะครับการ์ดหลงกลนี้นะครับเป็นการ์ดที่ นำการ์ดนะครับใบ นำการ์ดนะครับอ่านมาเนี้ยใบไหนก็ได้นะครับวางคว่ำนะครับ คว่ำการ์ดคว่ำการ์ดนะครับของเราหรือคู่แข่งก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าตรงตามเงื่อนไขนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้หรือทำให้ฝั่งนั้นน่ะ เหมือนกันครับหลงกลว่าการ์ดใบนี้มันคือความสามารถอะไรคือวางการ์ดใบไหนของเราก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องการ์ดใบนี้นะครับโอเคการ์ดต่อไปนะครับการ์ดขัดขวางนะครับก็ตรงตัวครับขัดขวางการ์ดใบนี้นะครับจะอยู่บนสนามนะครับทำให้การ์ดหรือรถของคู่แข่งนะครับงงงวย งงงวยในที่นี้ก็คือน่าจะทำให้การเป่าลดลง การใช้ไม่ได้ของการอะไรพวกนี้คือการใช้ไม่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นขัดขวางนะครับก็เหมือนการสนามประมาณนั้นนะครับโอเคการ์ดต่อไปนะครับการ์ดทิ้งการ์ดนะครับการ์ดทิ้งการ์ดก็คือว่า ทิ้งการ์ดเพื่อใช้ความสามารถของการ์ดหรือทิ้งการ์ดของคู่แข่งนะครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบใช้งานการ์ดใบนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับก็จะเอามาแบบปนเปกันนะครับเกมการ์ดที่อื่นเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับการ์ดประเภทนะครับเล่ห์เหลี่ยมนะครับการ์ดประเภทต่อไปครับคือเล่ห์เหลี่ยม จะไม่ทำตามนะครับกฎของเกมนี่การ์ดเล่ห์เหลี่ยมก็คือการ์ดที่ไม่สนกฎเกณฑ์อะไรครับสมมติว่าจะห้ามใช่ไหมจะห้ามการ์ดใบนี้ใช่ไหมการ์ดใบนี้สามารถที่จะใช้งานได้เลยทันทีนะครับมันเป็นการ์ดเล่ห์เหลี่ยมโอเคนะครับ การ์ดต่อมานะครับการ์ด mark นั่นเอง mark เนี่ย คือเอาการ์ดนะครับ วางทับนะครับการ์ดของคู่แข่งหรือเรานะครับเอาการ์ดเนี้ยเอาการ์ดใบนี้นะครับไปทับวางทับการ์ดคู่แข่งหรือเรานะครับทับไว้นะครับถ้าเราไม่ใช้การ์ดใบนี้นะครับใบที่โดนทับไว้นะครับก็ไม่สามารถใช้งานได้เหมือนกันการ์ดต่อมานะครับการ์ดเซตนั่นเองวางนะครับอันนั้นวางทับใช่ไหมอันนี้ไปทับการ์ดของเขา ไปให้อีกคนหนึ่งเอาการ์ดเนี่ยมาทับการ์ดใบนี้นะครับโอเค วางทับการ์ดเอาไว้นะครับก็แน่นอนครับก็แล้วแต่ระบุเอาไว้นะครับว่า ความสามารถของการ์ดนั้นมีอะไรบ้างนะครับโอเคการ์ดต่อไปครับการ์ดรักษา ง่ายๆครับก็คือทำให้การ์ดนะครับที่ใช้งานไปแล้วนะครับใช้งานได้อีก1ครั้งนั่นเองนะครับใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับการ์ดต่อไปครับเป็นการ์ดดวงดาวนั่นเองการ์ดใบนี้ค่อนข้างโหดนะครับความสามารถมันโหด ไม่ใช่ความสามารถโหดเขาเรียกว่าประเภทของการ์ดมันโหดนะครับทำให้การ์ดทุกใบ ของเรานะครับใช้งานได้อีก1ครั้งนะครับนี่คือโหดมากนะต่อมานะครับเป็นการ์ดติดสถานะนะครับติดสถานะเนี่ย แล้วแต่ระบุครับว่าจะติดสถานะเนี่ยติดสถานะนะครับ ทุกเกมหรืออะไรก็ได้นะครับการ์ดติดสถานะนี้นะครับการ์ดต่อไปครับโจมตีพลาดโจมตีพลาดก็แน่นอนครับว่า สมมุติว่า การ์ดใบนี้จะโจมตีอันนี้แต่ดันไปโจมตีของการ์ดตัวเองหรือโจมตีการ์ด ใบอื่นของเราแทนนะครับประมาณนี้นะต่อไปครับเป็นการ์ดคำเตือนนะครับการ์ดคำเตือนนี้นะครับ ถ้าคู่แข่งโจมตีการ์ดหรือรถเราสามารถนะครับ เอาไว้เนี่ย หยุดการใช้งานนะครับการ์ดหรือรถ นะครับได้2ครั้งต่อ1เกมนะครับนี่คือการ์ดคำเตือนครับ มันคำเตือนไงก็คือว่าถ้าเกิดนะครับ ก็แน่นอนครับการ์ดคำเตือนคือการ์ดใบนี้ครับต้องยกไว้ก่อนว่าถ้าสมมติว่าจะโจมตีเนี่ยดูคำเตือนนี้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับการ์ดคำเตือนการ์ดต่อไปครับดวงอาทิตย์การ์ดดวงอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างโหดนะครับ ตลอดทั้งเกมนะครับลดความไกลนะครับคู่แข่งลง1เมตร โหดนะครับตลอดทั้งเกมนะครับ เกมหนึ่งก็ตลอด โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้คือความสามารถของประเภทของการ์ดล้วนๆเลยนะครับการ์ดต่อไปครับเป็นการ์ดใช้คู่นะครับใช้คู่กันเดี๋ยวผมขึ้นมานะครับการ์ดทางซ้ายมือผมก่อนเนี่ยก็คือ การ์ดนะครับ สะท้อนกลับนะครับถ้าคู่แข่งใช้การ์ดใส่การ์ดเรานะครับไม่จำเป็นต้องการ์ดใบนี้ครับการ์ดเรา การ์ดของคู่แข่ง จะย้อนกลับทันทีนะครับจะโดนย้อนกลับทันทีกลับใส่ตัวเองครับประมาณนั้น การ์ดนี้ครับจะใช้คู่กับการ์ดนี่ครับ ย้อนกลับ ต้องวางคู่ด้วยกันนะครับถึงจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงแต่นะครับการ์ดย้อนกลับนี้นะครับย้อนกลับความสามารถของคู่แข่งนะครับ ใช้คู่กับนะครับสะท้อนกลับ ไม่สามารถทำลายการ์ดใบนี้ได้นะครับก็คือ การ์ดใบนี้ ไอ้การ์ดใบนี้ครับซ้ายมือผมเนี่ยโดนสะท้อนกลับแต่อันนี้คือเกือบย้อนกลับคือเอาความสามารถนะครับย้อนกลับตัวเองอันนี้คือสะท้อนกลับ มันเหมือนกันครับย้อนกลับสะท้อนกลับแต่ว่า จะให้พี่เนี่ยคิดค้นเนี่ยให้มันใช้คู่กันโดยที่ไม่สามารถทำลายได้ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับการ์ดถูกกำจัดนะครับการ์ดใบนี้ถูกเป็นเป้าหมายการ์ดทุกใบของคู่แข่งจะทำให้ไร้ผลกับการ์ดใบนี้นะครับนี่การ์ดจำกัดนะครับการ์ดกำจัดนะครับก็คือถ้าใช้นะครับกับการ์ดใบนี้นะครับก็โดนทำลายทันทีแค่นั้นเองครับ ง่ายๆประมาณนี้ครับ การ์ดต่อไปครับ เป็นการ์ดนะครับ แพร่เชื้อ การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้ครับถูกใช้งานนะครับการ์ดทุกใบของเรา ได้รับความสามารถการ์ดใบนี้ครับ โหดไหม คือถ้าการ์ดใบนี้ลงไปปุ๊บใช่ไหม การ์ดทุกใบนะครับจะสามารถใช้ได้รับความสามารถของการ์ดใบนี้เลยทันทีคือการแพ้เชื้อนะครับหรือการ์ดใบนี้ครับถ้ามันระบุเอาไว้ก็คือสมมุติว่าลดความไกลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสามารถแพ้เชื้อให้กับการ์ดคู่แข่งอันนี้ก็แล้วแต่ระบุ กับการ์ดเอาไว้นะครับจะหมดแล้วนะครับโอเคอธิบายยะนานมากเลยครับการ์ดต่อไปครับเป็น2ประเภทการ์ดใบนี้ครับเป็น2ประเภทเลยจะอยู่คู่กัน2ประเภทนะครับแล้วแต่เราจะเขียนแล้วแต่การ์ดนะครับที่จะระบุไว้การ์ดต่อไปครับเป็นการ์ด3ประเภทนะครับนี่การ์ด3ประเภทเลยนะครับ แล้วการ์ดต่อไปนะครับอันนี้ง่ายนะเป็นการ์ด <laughs> อันนี้ง่ายนะครับ อธิบายง่ายมันรวดเร็วนะครับการ์ดต่อไปนี้นะครับเป็นการ์ด effect card แล้วก็การ์ด over card นะครับการ์ดเอฟเฟกก่อนเอฟเฟกเนี่ยนับว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดนะครับก็ โดนทำลายได้เอาง่ายๆคือโดนการ์ดทำลายได้โอเคครับการ์ดเอฟเฟกนี้ก็แน่นอนครับ สามารถเราจะใช้เอฟเฟกอะไรไปก็ได้ นะครับคือแล้วแต่ระบุเอาไว้อะถ้าการ์ดระบุว่าทำลายทุกการ์ดใบก็สามารถทำได้ครับการ์ด over card นะครับมาดูการ์ด over card ก่อนนะครับข้างบนนี้นะครับจะเขียนอยู่ที่ประมาณ3เมตรถูกต้องไหมครับ3เมตรเนี่ยมันคือการเงื่อนไขนะครับเป็นเงื่อนไข3เมตรนะครับขึ้นไปความสามารถจะทำงานนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงข้างด้านล่างนี้นะครับผมเขียนไว้ครับถ้าเป่า3เมตรเป่า นะ เป่าใหม่ นะครับเป่าใหม่ได้อีก4เป่าใหม่ได้อีก4ครั้งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถที่จะระบุไว้ครับการ์ดต่อไปครับเป็นการ์ดโรมันนะครับเป็นการ์ดโรมันนะครับอันนี้ก็คือเขียนไว้3โอเค3ก็คือว่าการเป่าของคู่แข่งจะไม่สามารถโจมตีได้1ครั้งถ้าระบุ3เนี่ยสามารถป้องกันได้3ครั้ง การ์ด P2 นะครับสูงสุดก็แล้วแต่นะครับ P2 B3 ก็แล้วแต่ ความสามารถนี้ครับก็คือเอาความสามารถเนี่ยมารวมกันนะครับถ้าเป่า เอาการเป่า2ครั้งมารวมกันแล้วเป็นระยะความไกลครับ P2 ก็คือถ้าเราเป่าเราเอาเป่าได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมสมมุติว่าเราเป่าได้3เมตร อีกครั้งหนึ่งเราเป่าได้2เมตรรวมกันกลายเป็น5เมตรเราได้แล้ว5เมตร ประมาณนี้การ์ดความไกลอยู่บนนี้อันนี้คือการ์ด over card มันการ์ดค่อนข้างโหดนะครับโอเค ต่อไปครับเป็นการ์ดที่เป็นเรียกว่าF card นะครับ E card D card C card ถึงเป็น UR card ไอ้พวกนี้นะครับสามารถใช้กับระดับ F เท่านั้นใช้กับ rank ตัวเองเท่านั้นไม่สามารถใช้กับ rank อื่นได้นะครับ ความสามารถนะครับมันก็จะเป็นเพิ่มครับความไกลไปเรื่อยๆแล้วก็ลดความไกลของคู่แข่งไปเรื่อยๆนะครับโอเคถึงระดับ US นี่คือค่อนข้างโหดนะครับลดไปประมาณ6เมตรเลยนะครับโอเคนะครับแล้วการ์ดต่อไปนะครับเป็นการ์ด มันจะมีระบุบอกนะครับว่าใช้ได้กี่การ์ดนะครับเป็นการ์ดต่อไปนะครับเป็นการ์ดใช้ได้นะครับ เป็น F นะครับ F การ์ดถึง UR การ์ดนะครับแต่ว่าการ์ด F การ์ดเนี่ยถึง D การ์ดเนี่ย จะใช้งานได้แค่ข้างบนเท่านั้นที่ระบุเอาไว้เท่านั้นแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเอาไว้นะครับของการ์ดนะครับโอเคการ์ดต่อไปนะครับเป็นการ์ดรวมทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่า super power card นะครับเป็นการ์ดที่รวมทั้งหมดรวมความสามารถของการ์ดทั้งหมดนะครับให้กับการ์ดใบนี้ นะครับ การ์ดนี้มันจะโหดมากครับโหดแบบ โหดเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับ และการ์ดต่อไปนะครับ2การ์ดสุดท้ายนะครับเป็นการ์ดโจมตีกับป้องกันนะครับก็คือมันระบุเอาไว้นะครับ1เมตรถึง6เมตรถ้าเป่าได้นะครับในระยะ1เมตรหรือ6เมตรเนี่ยมันจะมีความสามารถนะครับระบุเอาไว้ ทุกเมตรที่เราเป่าสมมุติเราเป่าได้4เมตรเราใช้การ์ดใช้ความสามารถได้ ใช้ได้ความสามารถ1เมตร2เมตร3เมตร4เมตรได้นะครับแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ไอ้ข้างบนนี้ครับก็คือลดความไกลนะครับลดความไกลแต่ถ้าเป็นป้องกันเนี่ยมันคือป้องกันความไกลนะครับลบเนี่ยจะเป็นลบ4นะครับโจมตีความสามารถนะครับสมมุติว่าลบ4โจมตีความสามารถนะครับลบ4ก็คือทำให้คูณเนี่ยลดลง4นั่นเองครับไอตัวคูณไหนนะครับ ไอคูณมันจะมีแบบว่าไออะไรวะไอ ที่มันคูณการ์ดครับประมาณนั้นนะลดลงไป4นะครับอันนี้บวก7นะครับก็แน่นอนครับมันสามารถเพิ่มนะครับ ไปถึง7เลยคูณเนี่ยสามารถเพิ่มไปบวกถึง7เลยโอเคประมาณนั้นนะ การ์ดนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วนะครับการ์ดเนี่ยมันมีความสามารถนะครับเล่นอะไรได้บ้างนะครับ1ครับลดความไกล2เพิ่มความไกล3เล่นกับประเภทของการ์ดนะครับ4เล่นกับ rank ของการ์ดหรือลด5เล่นกับคูณนะครับของการ์ด6เล่นกับ deck นะครับเล่น7นะครับเล่นกับความสามารถของการ์ดมันจะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วอาจจะมีเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับกับการเล่นแบบนี้นะครับงงไหม ถ้าไปดูการ์ดเนี่ยพี่เขียนรายละเอียดไว้เยอะนะเนี่ยน้อง cap ไปดูก็ได้นะ cap เอาไปดูก็ได้นะครับมาที่พี่แบบว่าเลื่อนดูอย่างเงี้ยน้อง cap ดูแล้วก็อ่านความสามารถดูนะครับอ่านออกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับก็ลองดูนะครับว่าความสามารถมันเป็นยังไงโอเคครับมันจะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับเกมการ์ดนะครับก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยว จะพูดไง ถ้าไม่เข้าใจนะครับก็ลองวนๆดูก็ได้นะครับก็ขอจบนะครับคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยครับอันเนี้ย ยังทำไม่หมดเลยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ